สมควร
กว่าจะมาเป็นแพ็คนี่ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะแบบเลือกแล้วก็แบบปรุงแล้วอะไรต่างๆ
ผมทำเตรียมของประมาณ
ค่ะ
สามวันครับ ถึงจะเสร็จเป็นถุงเนี่ย
สามวัน ค่ะ ค่ะ
เตรียมของเตรียมวัตถุดิบแล้วก็กระบวนการผลิต
ซึ่งก็จะมีพวกว่าเนื้อหมูเอยเนื้อปลาเค็ม
มีหมูบดมีมันหมูมีเนื้อปลาอินทรีเค็มทอดแกะเอาแต่เนื้อ
อืม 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 แล้วมีเด็กคะ
แค่นั้นเองแล้วก็ใส่ไข่นิดหน่อย
อ๋อมีไข่ด้วย
ไข่นิดนึง ก็มีแป้งสาลีนิดนึงเพื่อ
แอบ แอบดึงแอบดึงแอบดึงข้อมูลมา
ผิวกรอบนิดนึง รสชาติที่เราได้ได้รสได้เวลาเราทานเนี่ยคือรสชาติของปลาเค็มอย่างเดียวเราไม่ได้ปรุงรสชาติด้วย ส่วนประกอบอื่น
<laughs> ความเค็มอย่างอื่นอ๋อค่ะ
เกลืออะไรก็ไม่ได้ใส่ครับ
ค่ะ
น้ำตาลไม่ได้ใส่
ค่ะ
ผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ฝีมือดีอยู่แล้วครับไม่ต้องใช้
<laughs> ขี้โม้
ขี้โม้ไปเรื่อยๆครับ
ต้องมาชิมเองนะคะอย่าไปฟังคนขี้โม้อย่างเชฟเบียร์
นะครับแล้วก็เราก็ อันเนี้ยมันมันยากตรงที่เคล็ดลับของมันคือเราต้อง
<laughs> ค่ะ
ใช้มีดหั่นมันหมูเท่านั้นนี่คือเคล็ดลับของมัน
ทำไมอะคะยังไง ใช้มีดหั่นมันหมูเท่านั้น
texture มันถึงจะเป็นอย่างนี้รสสัมผัสผมเรียกว่ารสสัมผัสมันถึงจะเป็นแบบนี้
หมายถึงว่าต้องเลือกเอาเฉพาะมันหมู
เวลาเราผสมมันมันหมูครับมันแข็งครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อ เพื่อให้เพิ่มความฉ่ำนุ่ม ไม่งั้นถ้าเราใช้แต่หมูบดมันจะกระด้างเวลาทอดมันแข็งจะไม่อร่อยระวังรสนะครับด้านหลัง
อ่า อ๋อ ไอ้ที่เราเห็นขาวๆเนี่ยค่ะอืม
แต่มันหมูเนี่ยแต่มันหมูเนี่ยอย่าไปกลัวมันนะครับอันนี้คือทำให้มันนุ่มอร่อย
ค่ะ อืม
แล้วมันหมูไม่ได้ไม่ได้น่ากลัว
ค่ะ
แต่เราใช้มันหมูบด
แต่จริงๆไม่ใช่ว่ามันทั้งหมดนะคะมันก็คือเป็นปลาปลาปลาเค็มด้วย
มันมีเนื้อ เนื้อหมู มีปลาอินทรีเค็มเนื้อปลาอินทรีเค็มด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ที่มันต้องใช้หั่นเพราะว่า รสสัมผัสเวลาเรากัดเราเคี้ยวเนี่ย
อ๋อ
มันจึงจะเป็นแบบนี้
ใช้หั่นเอา
ใช้ ใช้มีดนะครับผมต้องลับมีดให้คมหมดแล้วก็ค่อยซอยเป็นลูกเต๋าเล็กๆเล็กๆขนาดไม่เกินสามมิล
อ๋อ ค่ะ อืมคือจะปั่น
ถ้าจะไปบดมา
ละเอียดไปเลยบดไปเลย
ทำแล้วครับลองแล้วผมอยากง่ายอยากสบายเหมือนกันแต่ว่า
อ่าเป็นไงฮะ
ไม่อร่อยครับอย่าไปกินมันเลยกัน
เหมือน texture อะไรต่างๆเนื้อสัมผัสอะไรก็แบบไม่ไม่ยังไม่ลงตัว
<laughs> ไม่อร่อย ไม่ได้ไม่ได้แต่ในในอัตราส่วนเดียวกันเนี่ย
โอ้โห
แต่แค่วิธีการไม่เหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
ออกมานี่คนละหน้าเลยคนละแบบคนละความรู้สึก
อือหืออันนี้เป็นเคล็ดลับ
นี่คือเคล็ดลับที่ผมเพิ่งเพิ่งจะเปิดเผยเนี่ย
ก่อนก่อนไปลองทำมาลองชิมดูก่อนไหมฮะอ่าว่าเป็นแบบนี้แล้วเสร็จแล้วไปไปลองทำดู
ลองชิมก่อน ชิมเสร็จแล้วเฮ้ยรสชาติแบบนี้เว้ยเขาทำแบบนี้แล้วไปลองทำตามที่ผมบอกดูสิแล้วลองแบบที่ผมไม่ได้บอกสิว่าเฮ้ยเอาง่ายๆฉันขี้เกียจหั่นว่ะ
ค่ะ
อ่าฉันก็ซื้อมันหมูบดก็มีหรือเขาบดให้มาลองผสมดูส่วนประกอบแล้วแต่เราชอบมันมากมันน้อยก็ลองใส่ดู แล้วลองดูซิว่าไอ้สองแบบเนี้ยลองทำอัตราส่วนเท่ากันนะครับแบบหั่นกับแบบบด ว่ามันต่างกันอย่างไร ทำไมผมจึงต้องลำบากและนั่งหั่น
อืม
หั่นมันก็เป็นวันๆแหละครับ
อ่าอันนี้เป็นเคล็ดลับเขาเนี่ยแบบโอ้โหขายดีเลยนะหมูสับปลาเค็มเนี่ยนะคะ
รับมีดอีกครึ่งวัน
ก็เมื่อกี้ก็บอกเคล็ด ลับๆเล็กๆไปแล้วนะคะ
อันนี้มันเป็นรายละเอียดที่
ค่ะ
เวลาเราทำอาหารอะ
ค่ะ
รายละเอียดมันบางทีมันอาจจะเล็กน้อยประมาณนี้ครับ
ค่ะ
เทคนิคของแต่ละคนจะทำอะไรแบบไหนก็ ลองหาสูตรที่ตัวเองถนัดแล้วก็
ค่ะ
เราชอบเราคิดว่าเอ้ยมันโอเคมัน
ค่ะ
work ที่สุดแล้ว รสชาติเนี่ยเราพอใจแล้วความรู้สึกนี้เราโอเคแล้ว อันนั้นมันจะได้วิธีที่มัน ทำให้มันพอดีได้
ค่ะ
ทำอาหารไม่ยากครับแต่ต้องทำบ่อยๆเราจะได้วิธีของเราเอง
โอเคนั่นแหละค่ะคือแอบมีสูตรทำหมูสับปลาเค็มให้นะคะก็
อ่าอันนี้ลองทำดูได้ครับไปลองทำที่บ้านได้
ไปลองทำดูหรือจะมาลองชิมที่นี่
ผสมเสร็จแล้วก็
ค่ะได้เลย
ปั้น ในรูปร่างที่เราต้องการแล้วเอาไปนึ่ง
อ๋อ
อันนี้นึ่งก่อน
อาจจะทำแบบเป็นก้อนกลมอะไรก็ได้
จะเป็นรูปอะไรก็ได้ครับเป็นกลมๆเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้หรือจะเป็นรูปกลมๆเป็นลูกบอลก็ได้มันสุกทั่วกันเพื่อเวลาเราทอดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันจะได้ไม่ต้องไปห่วงว่าเฮ้ยข้างในจะสุกหรือเปล่าวะ
ค่ะ
อ่าข้างนอกจะไหม้แล้วข้างในฉันยังไม่สุกไฟแรงไปอะไรไปอันนี้คือสุกหมดแล้วแต่เวลาเราจะทานเนี่ยเราก็ไปทอดให้มันเหลืองหอมแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
มันง่ายสำหรับคนคนกิน
ค่ะ
มันแค่เอาไปทอดทำให้มันเหลืองโอเคแล้ว
ค่ะแล้วก็
แต่ก่อนจะมาถึงขนาดนี้ยากอยู่
เนี่ย ลง นี่แหละค่ะแล้วก็ไม่ได้มีแค่หมูสับปลาเค็มค่ะ
อ่า
นะคะบนโต๊ะนี้ก็จะมีพวกซอสต่างๆด้วย
การนี้ก็ เหมือนเดิมวันนี้สุกี้หมดครับพรุ่งนี้มีครับ
โอ้ค่ะ
สุกี้ขายดีครับ
ใช่เพราะรสชาติดีมาก
เบอร์หนึ่งของเราที่เราจะขายได้เยอะที่สุด
โอ้เหรอสุกี้แซงหน้าไปแล้ว
สุกี้แซงไปแล้วครับ
อ๋อโอเค
สุกี้ออกตัวที่
เพราะว่าร้านสุกี้ชื่อดังชื่อดังชื่อดังเนี่ยแหละชื่อดัง
อ๋อเฮียดังใช่ไหมครับร้านสุกี้เฮียดัง
อ่าใช่ค่ะ <laughs> โทรไปหาไม่เห็นเจอ
ตรงไหนวะ
<laughs> นี่นะคะก็มาดูได้นะเสมือนมีเชฟอยู่ที่บ้านด้วยเลยนะแต่ละขวดนี่ปรุงมาอย่างดี
อยากได้ผมอยู่ที่บ้านก็ถ่ายรูปผมไปแปะไว้ในครัวก็ได้ครับ
<laughs>
ผมทำให้กินอยู่ในครัว
โอเคนี่นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะพอมาสุกแหมของขึ้นชื่อเขาอีกอย่างนะคะที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ
อ่านี่ ทีเด็ดของเลย
พลาดไม่ได้นะคะ
จึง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 
นี่นะคะน้ำเขียวๆแบบนี้นะคะโหจัดจ้าน
น้ำผักไอรอนแมน
<laughs> พี่โม่บอกจัดจ้านย่านนี้ โอ <laughs> เค
อันนี้เราก็จะทำลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากำลัง
ค่ะ
คนผลิตก็แก่ลงเรื่อยๆ
เย้ยไม่กล้าถ่ายไปที่แม่เลย
เริ่มหมดแรงครับก็จะลดกำลังการผลิตลง
โอ้โหแก่ไม่ไม่กล้าถ่ายเลยทีเดียว
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
อันนี้ก่อน กินก่อนกินก่อน
กินก่อนแล้ว
จะเริ่มพูดเยอะ
กินกัน เดี๋ยวคอแห้ง
นี่นะคะถ่ายคนทำซะหน่อยนี่ใครว่าแก่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
สะอึกแม่แบบนั่งนิ่งๆอะไรเนี่ย นี่นะคะโอ้โหยังแข็งแรงอยู่ค่ะยังปีนเด็ดใบโน่นนี่นั่นมานะแล้วก็ล้างเอง ทุกใบกับมือ
บ้านผมก็จะทำอะไรลำบากลำบากเนี่ยครับ
นะคะ พิถีพิถันดีกว่านะ
ง่ายๆไม่ค่อยทำ
ใส่ใจพิถีพิถันนะคะแม้แต่ใบแต่ละใบที่หยิบมาไม่ได้ล้างไม่ขยุ่มนะเขาแบบล้างแบบทีละใบย้ำทีละใบเพราะเนี่ยกว่าจะได้เป็นน้ำหนึ่งขวดมาเนี่ยค่ะ แม่ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะหนึ่งขวดเนี่ยค่ะ
ก็เป็นวันๆแหละครับคนเดียวสองสามวันนั่นแหละ
สองสามวันนะคะก็จะได้แต่ละล็อตที่มา
กว่าจะได้มาวันเสาร์อาทิตย์ก็เตรียมของสองสามวันแล้ว
อืมค่ะมาบางทีนั่งตาปรือ <laughs> ทำถึงดึก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจจริงๆนะคะ
เพราะว่าอันนี้เวลาเรามันทำมันจะทำทีเดียวให้เสร็จไง มันจะไปค้างข้ามวันไม่ได้
ค่ะซึ่งเห็นเขียวๆแบบนี้นะก็ประกอบไปด้วยนี่เลยเนี่ยเขาก็จะมีใบแบบนี้ไว้ให้นะใครจำไม่ได้เอ๊ะพูดบอก บอกมาหลายครั้งแล้วสี่อย่างมีอะไรบ้างนะจำไม่ได้นี่เอาใบนี้กลับบ้านนะคะว่ากินอะไรไปนะคะ
ย่านางเป็นหลัก ใบเตยอ่องแซบ
ใบเตยหอมใบอ่อมแซบใบบัวบกและใบยะนางซึ่งนั่นคือตัวสำคัญสุดคือใบยะนาง
ย่านางครับเป็นหลัก
ทำไมถึงเลือกใบยะนางมาทำเป็นตัวสำคัญสุดคะ
ทำไมครับ
ไม่เคยถามเลย
ทำไมถึงเลือกย่านางไปทำ <laughs> ย่านางเป็นตัวล้างพิษครับ
นั่นแหละ
ตัวล้างพิษ
ใช่ไหม
เป็นหลัก ปรับสมดุลเนาะเป็นฤทธิ์เย็นปรับสมดุลในร่างกายส่วนใหญ่เราอยู่ในเมืองเนี่ยเราอยู่กับเทคโนโลยีอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่กับสภาพแวดล้อมที่มัน
เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่ไว้ล้างพิษ อืม อ่า
มีความร้อนสูงนะสะสมในร่างกายแล้วก็เอาตัวนี้ไปปรับสมดุล
ค่ะ ค่ะ
ร้อนเย็นในร่างกาย
โอเคใช่เลยนั่นแหละ
เป็นตัวล้างพิษในร่างกายที่เรากินเข้าไปจากอาหารที่มันมีปนเปื้อนเคมี
ค่ะ
ที่เราซื้อกินทั่วๆไปนะครับมันก็จะมีเคมีเยอะอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาตัวนี้ไปช่วย ล้างมันออกไปบ้าง
ค่ะ แต่ถ้าย่านางอย่างเดียวนี่ก็น่าเบื่อนะมันอาจจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ถ้าทานข้างในอย่างเดียวมันจะกินยากครับมันจะเฝื่อน
อ่าใช่ไหมก็เลยไปลองหาอย่างอื่นมาด้วย
เราจึงใส่หลายอย่างพร้อมกัน
นั่นแหละก็เลยได้เป็นสูตรนี้ออกมานะสี่ใบเนี่ยค่ะ
ที่มันอร่อยเรากินเรากินต้องอร่อยด้วยครับ
สี่แบบ ค่ะ
บางคนบอกกินอาหารเป็นยาแต่อาหารก็ต้องอร่อยด้วยแต่ถึงจะกินง่าย
ค่ะเพื่อให้กินง่ายขึ้น
ใช่ไม่งั้นเราจะไม่อยากกินมัน มันต้องทำให้แบบได้ประโยชน์แล้วเราอยากกินมันด้วยเรากินรู้สึกว่าเรามีความสุขกับการกินด้วย
ค่ะ ค่ะและนี่เขาก็ไปค้นพบนะคะสี่ชนิดนี้เนี่ยค่ะก็คือ ก็จะช่วยบำรุงในแต่ละส่วนของร่างกายได้แบบโอ้โหเกือบทุกส่วนเลยทีเดียวนะอย่างเช่นเนี่ยใบเตยหอมเนี่ยค่ะก็บำรุงหัวใจนะอ่อมแซบนี่ก็บำรุงเลือดบำรุงกำลังบำรุงสายตานะคะ บัวบกนี่ก็บำรุงสมองนะแก้อ่อนเพลียเพิ่มความจำยะนางนี่เมื่อกี้ก็บอกไปนะปรับสมดุลฟื้นฟูเซลล์ล้างพิษโอ้ซึ่งสำคัญมากตัวนี้แล้วก็เขาบอกเป็นยาอายุวัฒนะด้วย ชะลอการเกิดผมงอกด้วยค่ะไหนขอดูแม่นิดนึง
นี่ครับไม่ได้ยอมครับ
ไม่
ไม่
ดูได้
ได้ยอมไม่ได้ยอม
จริงป่ะจริงเหรอ
จริง <laughs> ไม่เคยยอม
มีงอกปะปลายตรงนี้นิดหน่อย
เอ้ยแม่ขออนุญาตนะคะอายุ
หกสิบสี่
บอกได้ไหม โอ้โห
หกสิบห้าแล้ว
ไม่ต้องยอมครับบ้านผมไม่ต้องยอมผม
โอ้เพราะว่ากินใบยะนางนี่นะประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอย่างที่บอกนะยะนางช่วยชะลอการเกิดผมงอกได้จริง
ถ้างอกแล้ว
งอกแล้วก็แล้วกัน
ถ้างอกแล้วช่วยได้ไหม
งอกแล้ว
ช่วยช่วยลดลงได้ไหม
ไม่ลด
อ่ะจริง
มันจะงอกค่อยๆงอกช้าๆ
อ้าว อาชะลอชะลอเอาว่าย่านางช่วยได้
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่างอกอยู่แล้วจะกลับมาดำไม่ใช่นะครับผม
มันนะมันน่าจะช่วยได้บ้างไหม อ่านะ เริ่มมีความหวัง โอเคนี่นะคะโอ้โห อารมณ์ดีนะนี่เห็นไหม โอเคค่ะฟาร์มพอสุขค่ะนะคะมีทั้งอาหารต่างๆและเครื่องดื่ม
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอคืนแล้วใช่ไหมครับนึกว่าให้เลยแม่
มาเจอนี่นะคะตอนนี้อารมณ์ดีหัวเราะร่วนเลยค่ะนะ
หยิบใบอะไรใส่ผิดไปปะ
อะไรอ่ะ
หัวเราะจัดหยิบใบอะไรใส่ผิดไปปะ
หัวเราะร่วนเลยนะใส่ใบอะไรมาคะ อารมณ์ดีค่ะนะคะหกสิบสี่แล้วว่า
อยากจะหยิบ ที่ทำให้หัวเราะอ่ะ
อ๋อ ถัดมาทางนี้ค่ะนะคะเราจะเจอคุณอุสานะมาด้วยในรอบนี้นะกับนี่ค่ะเต้าหู้และเทมเป้นี้แบบของขึ้นชื่อเขาเลยนะนี่กำลัง แล้วก็เขามีอย่างอื่นมาด้วยนะไม่อยากกวนนะคะกำลังคุยกับลูกค้าอยู่เลยนะคะอันนี้ก็เต้าหู้เทมเป้นะ หรือจะผสมกันก็ได้นะใครบอกไม่เคยกินเลยเทมเป้เป็นยังไงแต่อยากชิมอ่ะผสมกับเต้าหู้เป็นชุดเดียวกันก็ได้
นี้ไม่มีมะเขือ